เดี๋ยวคุณผู้หญิงทานน้ำก่อนนะคะ
ขอบใจมากจ้ะ
วันนี้ข้างนอกอากาศดีนะคะ คุณผู้หญิงอยากออกไปเดินเล่นไหมคะ เดี๋ยวหมวยพาไป
ฉันเกรงใจเธอจริงๆต้องดูแลบ้านแล้วยังต้องมาดูแลคนแก่อย่างฉันอีก
ไม่เป็นไรเลยค่ะ หมวยเต็มใจ หมวยก็เคารพรักคุณผู้หญิงเหมือนแม่คนหนึ่ง ถ้าหนูเป็นลูกคุณผู้หญิงด้วยก็คงจะดี หนูขอเรียกคุณผู้หญิงว่าคุณแม่ได้ไหมคะ
เธออย่าไปซีซัวเรียกใครว่าแม่สิเดี๋ยวแม่แท้ๆเขาก็น้อยใจหรอก
ค่ะคุณผู้หญิง
เธอก็อยู่กับฉันมานานแล้วฉันก็เอ็นดูเธอเหมือนเป็นลูกหลานนั่นแหละ
ขอบคุณมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวหมวยขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่แท้ๆเขาก็น้อยใจหรอก
หมวย ขอน้ำให้คุณไอซ์หน่อย
จะเรียกอะไรนักหนา วันหนึ่งจะใช้กี่ร้อยอย่างฮะ ขอโทษทีนะคะที่หมวยมาช้า พอดีหมวยทำความสะอาดข้างในอยู่อะค่ะ หมวยขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ
จ้ะไปเถอะ
แม่ครับ เรื่องโครงการลงทุนที่ผมบอกไป แม่คิดว่ายังไงครับ
แม่เคยบอกแล้วไงว่าให้ลูกตัดสินใจทั้งหมดได้เลยแม่วางมือจากธุรกิจแล้ว
แต่โครงการนี้มันใช้เงินเยอะมากนะครับ ผมอยากได้คำแนะนำจากแม่อะ
ไอ้ลูกก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะจะทำอะไรก็ต้องมั่นใจในตัวเองถ้าพลาดก็ถือว่าเป็นบทเรียน
แล้วถ้าผมพลาดจนเสียหายแล้วครับแม่
แม่มีเงินเป็นร้อยล้านถ้าจะพลาดไปบ้างเพราะลูกชายคนเดียวก็คงไม่เป็นไรหรอก
งั้นแม่ต้องรับปากกับผมนะ ว่าถ้าผมพลาดอะแม่จะไม่ว่า
ถ้าพลาดก็มาดูกันว่าตำแหน่งของลูกยังได้สืบทอดอยู่ไหม
ครับ งั้นเดี๋ยวผมรีบไปทำงานก่อนนะ สวัสดีครับ
ลูกคนนี้นี่
ทำไงดีวะ เอาใจจนไม่รู้จะเอาใจยังไงละ อีแก่เนี่ยก็ใจแข็งจัง นาย ฉันมีเรื่องอะไรช่วยหน่อยวะ
เรื่องอะไรอ่ะ ถ้าเป็นเรื่องคดีฉันไม่ทำคดีให้ฟรีๆนะเว้ย
ทำยังไง ฉันถึงจะได้เงินของไอ้เศรษฐีบ้านนี้ มันมีเงินเป็นร้อยล้านเลยนะ
โอ้โห มีเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มีทางไหนไหมที่ฉันจะได้ส่วนแบ่งสมบัตินั้นอะ
เรื่องใหญ่ขนาดนั้นนี่แกคิดว่ามันง่ายหรือไง
ถ้าแกทำได้ ฉันแบ่งแก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
งั้นก็ต้องให้แกมีสิทธิ์ในสมบัตินั้นซะก่อน เช่น ให้มันรับแกเป็นลูกบุญธรรมไง
ลูกบุญธรรม แล้วฉันจะไปบังคับมันให้เซ็นเอกสารยังไง
ไม่ต้องให้มันเซ็นหรอก แค่แกไปหาเอกสารที่มีลายเซ็นยายป้านั่นมาแค่นั้นมันก็พอละ
คุณผู้หญิงดูอะไรอยู่เหรอคะ
ก็พวกเอกสารเก่าๆน่ะเก็บไว้มาหลายปีแล้ว ฉันไม่ได้ใช้แล้วล่ะเธอเอาไปทิ้งให้หน่อยละกัน
ได้ค่ะ อืม
อืม
เออ เหมือนเดะ วันนี้อากาศร้อนหน่อยนะคะคุณผู้หญิง เดินไหวนะคะ
จ้า ไปโรงพยาบาลรอบที่แล้วอ่ะหมอบอกให้ฉันเดินเยอะๆแล้วก็ต้องควบคุมอาหารด้วย
เดี๋ยวหมวยจะดูแลเรื่องอาหารให้เองนะคะ คุณผู้หญิงคะ เดี๋ยวหมวยซับเหงื่อให้นะคะ ขออนุญาตนะคะ
ขอบใจ เธอดูแลฉันดีจริงๆเลย
เดี๋ยวคุณผู้หญิงรอตรงนี้ก่อนนะคะ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง หมวยมีเอกสารที่คุณผู้หญิงทำไว้ให้ค่ะ
อ่ะ ฉันเซ็นเอกสารรับแกเป็นลูกบุญธรรมของมันเรียบร้อยแล้ว
แล้วฉันต้องทำยังไงต่อ
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยฉันจัดการเองเส้นสายฉันเยอะ ทีนี้แกเนี่ยก็มีสิทธิ์ในทรัพย์สินไอ้แกนั่นแหละ
เอกสารรับรองบุตรบุญธรรม
สมบัติของบ้านนี้ก็ต้องเป็นของหมวยด้วยเหมือนกัน
ฉันไม่เชื่อ แม่จะทำแบบนั้นทำไม
หมวยเป็นคนดูแลท่านอย่างดีมาตลอด ท่านเลยเอ็นดูหมวยเหมือนลูกไงคะ เราเป็นพี่น้องกันแล้วนะคะ พี่ไอซ์
ฮัลโหลไอ้อาร์ม ฉันมีเรื่องจะปรึกษาแกว่ะ แกช่วยดูเอกสารให้หน่อย ฉันว่ามันแปลก
แม่แกรับเขาเป็นบุตรบุญธรรมเหรอ แล้วแกเคยรู้เรื่องนี้ไหม
ๆ ก็ไม่รู้ไง แต่จะเป็นไปได้เหรอวะ เรื่องใหญ่ขนาดนี้แล้วแม่จะไม่บอกฉันน่ะ
ท่านก็อาจจะกลัวพวกแกแย่งสมบัติกันมั้ง
ถ้าเขากลัวจะแย่งกัน ก็ต้องเคลียร์ตั้งแต่แรกปะวะ ไม่ปล่อยไว้แบบนี้หรอก
สรุปคือแกเลยห่วงสมบัติเหรอ
โอ้ยไม่เว้ย แกลองดูที่ลายเซ็นดิ
แกต้องยื่นคำร้องผู้จัดการมรดกก่อน
แกนี่ฉลาดจังเลยว่ะ อีกไม่นานแล้วก็จะรวยกันแล้ว ไอไอมันโทรมาว่ะ
แกก็รับดิ
ทำไงดี เหมือนมันจะไม่ยอมนะเว้ย แล้วถ้ามันฟ้องอะ
ฟ้องอะไรวะ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยแกจัดการเรื่องนี้เอง
จะเคลียร์อะไรอีก ในเมื่อทุกอย่างมันก็ชัดอยู่แล้ว เรามาแบ่งสมบัติกันง่ายๆ ให้เรื่องมันจบๆไปดีกว่า
ผมไม่เชื่อแน่นอนว่าแม่จะเซ็นรับคุณเป็นบุตรบุญธรรม
ผมเป็นพยานได้ ผมคือทนายที่ทำเอกสารให้แม่คุณเซ็นเองกับมือ
คุณเองเหรอ งั้นก็ดีเลย นี่คุณอาม ทนายของผม
จากการรวบรวมหลักฐานของทางเรา เอกสารนี้เป็นของปลอม เนื่องจากลายเซ็นของคุณพาที่นำมาใช้นี้ได้แจ้งเปลี่ยนเป็นเวลาหลายปีแล้ว ทั้งสมุดบัญชีธนาคารก็มีหลักฐานว่าเป็นลายเซ็นใหม่ รวมถึงเอกสารต่างๆด้วย
อะไรกันวะหมวย
ไม่จริงอ่ะ นั่นมันลายเซ็นคุณผู้หญิง หรือว่า
ก็พวกเอกสารเก่าๆน่ะเก็บไว้มาหลายปีแล้ว ฉันไม่ได้ใช้แล้วล่ะเธอเอาไปทิ้งให้หน่อยละกัน
ถ้าคุณยังยืนยันคำเดิมว่านี่เป็นลายเซ็นของคุณพาจริงๆ งั้นก็เชิญดูครับ นี่เป็นหลักฐานจากกองพิสูจน์ว่าเป็นลายเซ็นปลอม ไปแก้ตัวต่อในชั้นศาลได้เลยนะครับ
ผมจะสู้คดี ไอ้หมวย ไอ้เพื่อนชั่ว หาเรื่องให้ฉันจนได้เนี่ย
แกเองก็ชั่วเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ต้องเถียงกันครับ ยังไงพวกคุณก็โดนจับกันทั้งคู่แน่นอน เพราะว่าพวกเรามีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแถวนั้น
นี่แม็กทำงานกับฉันมานาน
ฉันจะจ้างแกให้ขับรถชนอีแก่นั่นหน่อย
เอาความเจ็บระดับไหนดีพี่ แค่เฉียวๆพอไหม
เอาให้มันตายไปเลย
เพื่อนพี่เนี่ยโหใช้ได้เลยนะ สมแล้วที่เป็นเพื่อนกันนะ
เออทำตามที่สั่งเถอะนะอย่าพูดมาก
ถ้าแกทำงานสำเร็จ ฉันจะให้พิเศษเลยสองเท่า
ผมแจ้งความจับพวกคุณข้อหาปลอมแปลงเอกสารและจ้างวานแม่ผม ส่วนคนร้ายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มันนอนรอพวกคุณในคุกแล้ว
ไม่ ฉันไม่ไป ไอ้นายแกต้องช่วยฉันนะเว้ย ไหนแกบอกว่ามั่นใจไง
ก็ถ้าไม่ใช่เพราะแกขนาดเนี้ยเราก็ไม่ต้องมาซวยแบบนี้หรอก
แล้วฉันจะไปรู้ได้ไงวะว่าเรื่องมันจะเป็นแบบเนี้ย
ไป ไม่ใช่ของตัวเอง แต่จะไปเอาของเขา จบไม่สวยสักราย
ที่ฉันทวงทุกอย่างคืน เพราะฉันไม่อยากให้ใครก็ไม่รู้มาชุบมูกเปิบเอาเงินที่แม่ฉันสะสมมาทั้งชีวิตต่างหาก